เจอเห็ดผึ้งเอ้ย เห็ดเอ่อแครอทดอกสวยๆนี่โอ้ยได้บ่เนาะบัดนี้ โอเคได้อยู่ เนี่ย คลิปสามเนาะค่ะ นี่ค่ะ เย่แครอท ฮึบฮึบ อุ๊บอุ๊บหลับหลับ ไปต่อ ได้บ่เนาะบัดนี้ ได้บ่เนาะบัดนี้ เอ้อเห็ดอีหยังกับโหดอกได้เห็ดแครอทดอกนึงไปต่อเนาะเฮ้ย ปาด โอ้ดีนะขึ้นมาเนี่ยว้าว ดอกสวยๆว้าวโคกมาเชิญ ปาดดอกสวยจ้ะคลิปนี้คลิปสามแล้วค่ะ ปาดอยู่นี่ลืมไหม อันนี้เห็ดอะไรนี่แหละเห็ดเห็นตัวนี้แหละก็เลยเดินขึ้นมาเจอเห็ด เห็ดแครอทแล้วก็เห็ดนี่ นี่จ้าได้แล้วเห็ดผึ้ง เกาลักเนาะคะสวยๆดอกงามๆจ้าหนึ่งดอก ไปต่อค่ะ ปาดเห็ดตุปูจ้ะ ดอกสวยสวยปีนี้เยอะมากดู ปาดที่ดูคำไปต่อปาดดูดูเพื่อนๆเห็ดเห็ดเห็ดแครอท เห็ดแครอทโอ้ยแก่แล้วอัลต โอ้ยแก่แล้วอัลต โอ้ชาเด้อเสียดาย ไปต่อเนาะปาด ผึ่ง ปาดงามอยู่เด้เนาะ โอ้ย ไปหมดแล้ว เกาลักกาดแพ้พี่จ้าสวยๆเลย แต่บ่เอาดอกจ้าบ่เคยกิน มีแต่เห็ดขอน มืดแล้วค่ะเพื่อนๆจะพากลับแล้วเด้อจ้าเด้อมืด เห็นยังไงคือบ่มืดแต่บ่มืดแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะพาเดินไปฝั่งโน้นอ้อมกลับป่านเนาะค่ะไปดู ไปดูเห็ดนางรมจะมีป่ะ เฮ้ยเห็ดขอนสนแก่มาแล้วค่ะ เห็ดอะไรนี่ ปาดเกาลักเน่าหมดเลย ดูค่ะนี่ นี่ก็แม่น ดูเน่าหมดเลยจ้ะเพื่อนเอ้ย ดูค่ะพี่นี่น่าสวสาไป นี่ดอกมันเอาได้บ่ โอ้ ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ได้อยู่แต่ก็อยู่กับพ่อใหญ่ ก็บอกว่าฉันจะเดินมาฝั่งนี้นะ ลัดไปฝั่งนู้นเด้อว่าสัน มาคนเดียวบ่มาหรอกค่ะ อุ้ยได้เกาลักแล้วจ้ะดอกงามๆอยู่ไปต่อเนาะค่ะเนาะ ได้ปะอู้ ได้อยู่เดี๋ยวเอาไปฟองน้ำออกเนาะค่ะเนาะนี่ ได้อยู่ได้อยู่ พอรุ่น นี่ค่ะมืดละ ปาดป่านี่บ่มานานจ้ะเฮ็ดเกาลัก แก่หมดเพื่อนๆจ้ะ ไปต่อค่ำแล้วจ้ะเพื่อนๆเห็นเห็นกวางจะออกมา แล้วค่ะเดี๋ยว แป๊บหนึ่งถ่ายวิดีโอ ยังไงคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เท่านี้เด้อค่ะเด้อเพื่อนๆเก็บเห็ดปีพศยี่สิบก็ประมาณนี้ค่ะ เสียงเครื่องบินบน บนหัวเนาะค่ะขออภัยด้วยจ้ะเด้อ เนี่ยเคยเก็บเห็ดขอนสนเอ่อเห็ดนางรมตรงบ่ออกแล้วจ้ะ บ่มีแล้วเนาะเนี่ยเดี๋ยวจะกลับไปทางนี้แหละค่ะ โอเคเพื่อนๆคลิปนี้วิดีโอนี่ก็ ขอปิดคลิปไว้เท่านี้เนาะค่ะเนาะ เก็บเห็ดพศยี่สิบก็ ขอจบไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อประมาณนี้แหละค่ะ เจอกันคลิปหน้าแล้วก็เจอกันปีหน้าเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆ บรรยากาศเนาะ ค่ำแล้วเลยค่ะ แต่ดูใน มือถือบ่ค่ำเนาะ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์เนาะค่ะเนาะ ดูบรรยากาศปีพศยี่สิบเด้อค่ะเด้อนี่จ้ะ ก็ขอตัวลาไปเถอะละค่ะ บ่ได้มาทางนี้เลยจ้ะทำแต่งานเฮ็ดแก่หมดค่ะ โอเคจ้ะต้นสนสวยๆ โอเคค่ะเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าแล้วก็เจอกันปีหน้าเด้อค่ะเด้อขอให้ทุกคนมีความสุขโชคดีปีใหม่เนาะค่ะ โอเคจ้า ขอดูหนาจักหน่อย สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าแล้วก็ปีหน้าเด้อค่ะเด้อเก็บเห็ดก็ประมาณนี้แหละค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ bye bye ไปแหละไปจริงๆแล้วค่ะพศยี่สิบเก็บเห็ดก็ประมาณนี้ค่ะ เจอกันปีหน้าเด้อพศยี่สิบเอ็ดจ้ะสวัสดีค่ะ bye bye